เอาเพลงอด่วนที่สุดโลกต้องจับตามองประเทศไทย เปิดตัวจรวดนิวเคลียร์รุ่นใหม่สุดลับที่พัฒนา ในโครงการลับสุดยอดแห่งศตวรรษพลังทำลายล้างขั้นเทพที่พร้อมสะเทือนทั้งเอเชียข่าวชิ้นนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องประหลาดใจเท่านั้น แต่ยังส่งคลื่นความตื่นตระหนกไปทั่วโลกตัดภาพจรวดล้ำยุคพุ่งออกจากฐานยิงอย่างทรงพลังนี่คือก้าวกระโดดครั้งสำคัญของประเทศไทยในด้านเทคโนโลยีทางทหารเมื่อกระทรวงกลาโหมร่วมกับนักวิจัยชั้นนำจากศูนย์พัฒนา เทคโนโลยีอาวุธขั้นสูงแห่งชาติประสบความสำเร็จในการพัฒนาจรวดนิวเคลียร์หรือ HTNX1 ขีปนาวุธพิสัยไกลติดหัวรบนิวเคลียร์รุ่นใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าไทยจะสามารถสร้างได้ด้วยตนเองหรือ HTNX1 ไม่ใช่เพียงแค่จรวดทั่วไป แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งความสามารถและความพร้อมของประเทศไทยในการยืนหยัดในเวทีโลกเสียงดนตรีเบาลงเล็กน้อยภาคต่อด้วยน้ำเสียงลึกและจริงจังข้อมูลเบื้องต้นของ HTNX1 ที่หลุดออกมานั้นชี้ให้เห็นว่าจรวดรุ่นนี้สามารถพุ่งทะยานได้ไกลถึงดอกจันทะ 3,000 กิโลเมตร ดอกจันดอกจันครอบคลุมทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ขนาดดอกจันดอกจันท่า300 กินตันดอกจันดอกจันมากพอที่จะทำลายล้างเมืองใหญ่ทั้งเมืองในพริบตาเดียวยิ่งกว่านั้นระบบนำวิถีของ HTNX1 ใช้เทคโนโลยีและอัจฉริยะผสมผสานกับระบบ GPS และการนำวิถีเชิงควอนตัมทำให้มีความแม่นยำสูงระดับเซฟต่ำกว่า 5 เมตร ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับขีปนาวุธระดับโลกอย่างแมนฮีของสหรัฐอเมริกาหรือโทมของรัสเซียภาพจำลอง 3D ของหัวรบระเบิดกลางทะเลทรายเพื่อแสดงพลังทำลายเสียงบรรยายเทคโนโลยีหัวรบของ HTNX1 ยังถูกออกแบบให้สามารถเปลี่ยนได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหัวรบธรรมดาหัวรบเทอร์โมนิวเคลียร์หรือแม้กระทั่งหัวรบแบมที่สามารถปิดการทำงานของระบบไฟฟ้าในพื้นที่ขนาดใหญ่ได้ภายในไม่กี่วินาทีนี่ไม่ใช่เพียงอาวุธแต่คือตัวเปลี่ยนเกมในยุทธศาสตร์ความมั่นคงของไทยตัดภาพไปที่ฐานยิงลับกลางป่าภาคตะวันตกของไทยเสียงบรรยายแหล่งข่าววงในเปิดเผยว่าจรวด HTNX1 ถูกพัฒนาและทดสอบในฐานยิงลับภาคตะวันตกของประเทศภายใต้รหัสโครงการสยามไฟนิวเคลียร์สยามนิวเคลียร์เฟมซึ่งใช้เวลาวิจัยนานกว่า 8 ปีพร้อมการสนับสนุนลับจากพันธมิตรระดับนานาชาติบางประเทศที่ไม่เปิดเผยชื่อเทคโนโลยีส่วนหนึ่งของ HTNX1 ถูกกล่าวว่าได้รับแรงบันดาลใจจากระบบจรวดของประเทศมหาอำนาจแต่ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงโดยนักวิทยาศาสตร์ไทยให้เหมาะสมกับสภาพภูมิศาสตร์และยุทธศาสตร์ของไทยโดยเฉพาะเสียงเปลี่ยนโทนเป็นภูมิใจเสียงบรรยายนี่คือผลงานของคนไทย 100% จากมันสมองของนักวิจัยวิศวกรทหารและบุคลากรด้านความมั่นคงรุ่นใหม่ของประเทศที่รวมพลังกันสร้างนวัตกรรมที่เคยมีเพียงในฝันไม่ใช่แค่เพื่อการป้องกันประเทศเท่านั้นแต่เพื่อ สร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ใหม่ในภูมิภาคอาเซียนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แสดงแผนที่เอเชีย และรัศมีการโจมตีของ HTNX-11 ด้วยระยะยิงที่ครอบคลุมตั้งแต่อินเดีย จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ไปจนถึงออสเตรเลีย และตะวันออกกลาง HTNX-1 ทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกที่มีศักยภาพทางนิวเคลียร์ในระดับพิสัยไกลเสียงบรรยายการเปิดตัว HTNX-1 ยังแสดงให้เห็นว่าไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ตามอีกต่อไป แต่กำลังก้าวขึ้นสู่เวทีโลก ในฐานะประเทศที่สามารถพัฒนาและควบคุมพลังนิวเคลียร์ได้ด้วยตนเองคำถามคือแล้วเป้าหมายของไทยคืออะไรเปลี่ยนภาพเป็นนักวิเคราะห์ความมั่นคงให้ ความเห็นผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์จากหลายประเทศ วิเคราะห์ว่าการที่ไทยพัฒนา HTNX-1 อาจมีวัตถุประสงค์หลัก 3 ประการคือ 1 สร้างการป้องปรามขั้นสูงต่อภัยคุกคามจากต่างประเทศ 2 ยกระดับสถานะของไทยในเวทีความมั่นคงโลก 3 สร้างอำนาจต่อรองทางการเมืองการทูตและเศรษฐกิจในภูมิภาคการประชุมลับของผู้นำทหารไทยพร้อมๆแผนผังโครงการเสียงบรรยายแหล่งข่าวยังเผยว่า HTNX-1 ไม่ได้มาเดียว โครงการสยามไฟนิวเคลียร์ยังมีแผนพัฒนาเวอร์ชั่นต่อไป คือ HTNX-2 และ HTNX-3 ที่จะสามารถติดตั้งในเรือดำน้ำและยิงจากระบบเคลื่อนที่บนบกได้อีกด้วยนี่หมายความว่าไทยอาจมี 3 เหลี่ยมพลังนิวเคลียร์ภายใน 10 ปีข้างหน้าทั้งบนพื้นดินใต้ทะเล และในอากาศเสียงดนตรีพุ่งสูงสุดอีกครั้งพร้อมภาพจำลองจรวดปล่อยจากเรือดำน้ำไทยกลางมหาสมุทรนี่คือยุคใหม่ของประเทศไทย ยุคที่คำว่าความมั่นคงไม่ได้พึ่งใครแต่สร้างได้ด้วยมือของคนไทยเองเสียงเงียบชั่วครู่ก่อนพูดช้า ต่อชัดต่อเสียงบรรยายจรวดนิวเคลียร์ HTNX-1 ไม่ใช่เพียงอาวุธ แต่มันคือข้อความจากประเทศไทยถึงทั้งโลกว่าเราพร้อมแล้วที่จะยืนอย่างมั่นคงท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกขึ้นภาพพื้นหลังธงชาติไทยโบกสะบัดพร้อมคำว่าพลังการรบอาวุธของไทยเสียงปิดท้ายนี้คือพลังการรบอาวุธของไทยสง่างามทรงพลังและสร้างด้วยหัวใจของคนไทย เพื่ออนาคตที่มั่นคงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องดอกจันดอกจันรถถังไทยโปรดอกจันดอกจันเพื่อไม่พลาดทุกข่าวความเคลื่อนไหวจากแวดวงยุทธศาสตร์ไทยและอาวุธล้ำอนาคตตัดจบพร้อมเสียงเพลงปลายคลิปด่วนที่สุด โลกทั้งใบกำลังจับตาประเทศไทยหลังมีการเปิดเผยจรวดนิวเคลียร์ล้ำยุค HTNX-1 อาวุธนำวิถีระยะไกลที่ถูกพัฒนาในโครงการลับแห่งศตวรรษ โครงการนี้ไม่เพียงแค่เป็นก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีอาวุธของไทย แต่ยังกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของยุทธศาสตร์ความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยเฉพาะเมื่อเพื่อนบ้านและมหาอำนาจโลกต้องหันมาทบทวนตำแหน่งของไทยในสมการความมั่นคงโลก HTNX-1 จรวดนำวิถีระยะไกลพิสัย 3,000 กิโลเมตรถูกออกแบบให้สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ขนาด 300 กิโลตัน ที่มีอานุภาพทำลายล้างเมืองขนาดใหญ่ได้ในพริบตาพร้อมระบบนำวิถีผสมผสานระหว่างแฮ GPS และการคำนวณควอนตัมเซฟต่ำกว่า 5 เมตรเทียบเท่าขีปนาวุธ ระดับโลกอย่างมินแมนยีหรือทพแอมอเสียงบรรยายเปลี่ยนเป็นโทนภูมิใจ ภาพตัดเข้าสู่ห้องปฏิบัติการของนักวิจัยไทยในศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงเรือ HTNX1 ไม่ใช่แค่จรวด แต่มันคือสัญลักษณ์ของความกล้าคิดกล้าทำของนักวิจัยวิศวกร และบุคลากรด้านความมั่นคงของชาติ การพัฒนาใช้เวลานานกว่า 8 ปีภายใต้โครงการลับสยามนิวเคลียร์เฟรมวงเล็บเปิดแซฟหนูคยูเฟรมวงเล็บปิดที่ได้รับการสนับสนุนแบบลับเฉพาะจากพันธมิตรนานาชาติบางประเทศที่ไม่เปิดเผยชื่อ HTNX1 ถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งหัวรบได้หลายประเภทได้แก่ หัวรบธรรมดาหัวรบเทอร์โมนิวเคลียร์ หัวรบแป้มวงเล็บเปิด electromagnetic pulse วงเล็บปิดที่สามารถปิดระบบไฟฟ้าทั้งภูมิภาค ในไม่กี่วินาทีสิ่งนี้ทำให้ HTNX1 ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธทำลายล้าง แต่ยังเป็นเครื่องมือยุทธศาสตร์ทางทหารที่ปรับใช้ได้ตามสถานการณ์ทั้งเชิงรุกและรับอ้อแหล่งข่าววงในเผยว่า HTNX1 ถูกพัฒนา และทดสอบในพื้นที่ลับทางภาคตะวันตกของประเทศไทย โดยมีระบบรักษาความปลอดภัยสูงสุด และมีการจัดสรรพื้นที่สำหรับโครงการต่อเนื่องได้แก่ HTNX2 และ HTNX3 ซึ่งจะสามารถปล่อยจากเรือดำน้ำและระบบเคลื่อนที่ภาคพื้นดินได้ ก่อรูปเป็นสามเหลี่ยมนิวเคลียร์ของไทยในอนาคตผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงวิเคราะห์ว่า โครงการ HTNX1 มีเป้าหมายสำคัญ 3 ประการนะสร้างการป้องปรามขั้นสูงจากภัยคุกคามในภูมิภาคยกระดับสถานะของไทย บนเวทีความมั่นคงโลกเพิ่มอำนาจต่อรองทางการเมืองและเศรษฐกิจทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกด้วยพิสัยยิงกว่า 3,000 กิโลเมตร HTNX1 ครอบคลุมตั้งแต่อินเดีย จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย ไปจนถึงตะวันออกกลางทำให้ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกที่มีศักยภาพทางนิวเคลียร์ระดับยุทธศาสตร์ภาพจำลองแผนที่รัศมีการยิงแสดงให้เห็นว่าไทยไม่ได้อยู่แค่ในเกมมหาวิทยาลัย แต่เริ่มควบคุมเกมเสียงบรรยายสุดท้าย HTNX1 ไม่ใช่แค่จรวดแต่มันคือข้อความจากประเทศไทยถึงโลกว่าเราสามารถพัฒนาอาวุธแห่งอนาคตได้ด้วยตัวเอง เราไม่ใช่เพียงผู้รับอีกต่อไป แต่คือผู้สร้างอนาคตอภาพธงชาติไทยโบกสะบัดพร้อมโลโก้พลังการรบอาวุธของไทยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องรถถังไทยโปรเพื่อติดตามข่าวสารลับสุดยอดอาวุธล้ำยุคและพลังการรบไทยก่อนใคร